สุภาษิตต่อไปครับเลือดข้นกว่าน้ําเลือดข้นกว่าน้ําเลือดข้นกว่าน้ำไปทำไมเลือดยังปลายท้าเชี่ยมเนาะข้นยังปลายท้าครับข้นเนาะยังปลายท้าครับเลือดข้นกว่ากว่า,าย,ยังปลายท้าเจียงน้ําน้ำน้ำยังปลายท้าตักเนะาะอจิตูเต,ติร์กคือน,น้ำมีแหปรเจ็นจำเหลยงเป็นน้คอกนะนะน้ำประสาทตักเลือดข้นกว่าน้ํา ជាមខាប់ជាងទឹកអាវាសេរៀងនឹងពាកដែលយើងនិយាយដូចគ្នាដែរជាមខាប់ជាងទឹកមែនទេអានឹងភាកច្រើននឹងប្រៀបធៀបអាចជបកប្រមកពីសុភាសិតចិនឬអីមួយយ៉ាងនោះឯងដែលខ្ញុំឃើញថាភាកច្រើនអ្នកដែលប្រាប់ពាកនោះគឺជាថៃកັບចិនឬខ្មែរកັບចិននឹងឯងអញ្ចឹងលឿនខុនកវណាមនឹងចង់សម្បន្ទថាអាសុភាសិតថៃគេចង់សម្បន្ទថាญาติពីនងយ៉មດີជាងគួរខ្លួនឯងស្មើឬយើងមិនបាច់ប្រពាកសម្ដៅក៏បានญาติពីនងយ៉មດີជាងគួរខ្លួនឯង ญาติพี่น้องบัดญาติยังปลายท้าเงียดสำหรับเลยเงียดมัดพันยังพี่น้องบองโอนเนาะย่อมย่อมนั้นคือเสด็จนางเปียทำมักจังนะคือปลายแท้ตายตายเด็กเนี่ยญาติพี่น้องย่อมดีกว่าคือจิการเปรียบเทียบยังมีเปียยกว่าหายดีกว่าปลายท้หล่อเจี้ยงคนอื่นคนอื่นไกลนะยังปลายท้แนะเซ้งหรือก็แนะดอเต้กับบ้านนางเปียจองคอยแต่ยังใหญ่กับบ้านออดกับบ้านคือเปียท้เสมอนั่งไอเสมอ ជិនិចណាญาติพี่น้องย่อมดีกว่าคนอื่นเสมอបាទញាតិមិត្តបងប្អូនរមែងឬក៏ខ្ញុំប្រាប់ថាញាតិមិត្តបងប្អូនតែងតែល្អជាងคนอื่นเนี่ยដតៃអ្នកផ្សេងเสมอជិនិច